เป็นสาย โอ้โห ครับ อันนี้คือ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์แต่ละ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรนะครับ ในแนวราบมันจะ แรงไหม สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราได้สั่งซื้อไอตัว ปั้มน้ำมานะครับ ปั๊มน้ำ เขาเรียกว่าปั้มน้ำ ดี ซี นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยเห็นนี่นะครับ จะเอาไปรดผักเฉยๆนะครับ ดูกันนะครับ แน่น ก็เป็นปั๊มสี ส้มนะครับ เป็นปั๊มสีส้ม ตัวนี้มีขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ เป็นปั๊ม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ดูนะครับ ดูสเปคนะครับ ก็คือปั๊ม สามร้อย วัตต์นะครับ สามร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งให้คุณยายนะครับ ว่า ถ้าเราดันน้ำประมาณ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรนะครับ ในแนวราบมันจะ แรงไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แน่ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงสถานที่ที่เราจะมาติดตั้งปั๊มแล้ว แผงอันนี้เป็นแผงมือสองนะครับ มัน ในไอ ในสติกเกอร์มันไม่ได้บอกโวลต์บอกวัตต์นะครับ แต่ก็น่าจะเกิน สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ <coughs> ปั๊มตัวเก่านะครับ ปั๊มตัวเก่าจะเป็น ปั๊ม สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ปั๊มตัวสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาอันนี้ไปทำนานะครับ เอา เอาไปทำนาเลยกะ เอาไปดูดน้ำดำนาก่อน แล้วเราก็จะเอาปั๊ม สามร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ มา มาให้คุณยายนะครับ สำหรับในการต่อนะครับ ก็ เราก็กำหนดสายนี่ครับ เป็นดำลบแดงบวกนะครับ สายสี ออกเทาๆเนี่ย ออกแดงๆเนี่ยนะครับ จะเป็นสีแดงของของปั๊มนะครับ ผมก็ จัดการพันสายไฟเลยนะครับ ส่วนสายนี้สายสีน้ำเงินก็จะเป็นสายสายดำนะครับดำลบแดงบวกอยู่แล้วนะครับ ตาม รูปแบบของ ระบบ ดี ซี นะครับ แล้วทีนี้นะครับอีก อีกสายข้างหนึ่งนะครับเราก็เอามา ใส่กับเบเกอร์แทนตัวเก่านะครับ ใส่กับเบเกอร์แทนตัวเก่า นี่คือเบเกอร์ที่ผมทำไว้นะครับ ก็ตัดออกแล้ว ออกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปิดสวิตช์แล้ว นะครับเห็นไหมครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลงน้ำก่อนปิดก่อน ครับ นี้ผมจะเอาปั๊มลงน้ำ นะครับว่า สายมันจะถึงไหมเนี่ยนี่ครับ นี่นะครับมันจะแรงไหม สำหรับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มยี่สิบสี่นะครับ อ่ะลบหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปิดลองดูนะครับ โอ้ แรงอยู่นะครับ นะครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยว ดึงสาย โอ้โห ครับ ถือว่าโอเคนะครับความแรง เดี๋ยวทีนี้เราก็จะต่อเข้ากับระบบสายของคุณยายแล้วไปเทสปลายสายมันดูนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองระบบกันนะครับ ว่า ดูตรงนี้ขึ้นมาประมาณ นะครับประมาณสองเมตร สองเมตรน่าจะได้นะครับ แล้วปลายสายต่อไปอีกประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับมันจะมันจะโอเคไหมอ่าเปิดนะครับ แครก เดี๋ยวเราไปดูปลายสายนะครับ ไปดูปลายสายก่อน ปลายสายน้ำจะแรงไหม น้ำจะไปถึงไหมนะครับ นี่คือแตงคุณยายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ ว้า ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค เนี่ยฉีดได้นะครับ ถ้างั้นไม่มีปัญหานะครับแบบนี้
ขอถือ
อ่ะน้องฉีดนะน้องฉีดนะครับ นะครับ ถ้างั้นไม่มีปัญหาครับ จากนู่นนะครับ พูน ปูนประมาณ สิบ ยี่สิบ เกือบสามสิบเมตรนะครับ เกือบสามสิบเมตร สำหรับ อ่า ปั๊มนะครับ ปั๊มราคาถูกกับแผงราคาถูกนะครับ สำหรับคนที่ทำการเกษตรนะครับ ก็แนะนำนะครับว่า คือมัน มัน มันก็โอเคนะครับ แผงในราคา พัน พันสองพันนะครับ แล้วก็ปั๊มหลักร้อยนะครับ เหมาะสมนะครับ เหมาะสม สำหรับภารกิจก็ต่อไปก็จะไปติดตั้งปั๊มน้ำตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับ ที่นาของเรา แล้วเตรียมตัวดำนาครับทีนี้ สำหรับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ